ของการประกวดข้าวจี่แล้วก็ส้มตำลีลา
ມື້ນີ້ເຮົາກໍໄດ້ມາຫຼິ້ນບຸນພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າວັນຢຸດບຸນຢູ່ວັດ
เราทราบว่ามาจากแต่ละ
ອີຫຍັງ ວັດພູເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ได้ส่งทีมนะครับ ข้าวจี่ลีลา แล้วก็ส้มตำลีลานะครับ
ບັນຍາກາດທີມງານເຮົາມາກໍຫຼາຍຄົນ
ประกวดในครั้งนี้นะครับผม
ມີແຕ່ໃຫ້ພີ່ນ້ອງໄປຮັບຊົມໄປເບິ່ງເລີຍເນາະ.
ครับ ในช่วงนี้นะครับจะเป็นการเดินชมบูธต่างๆ นะครับ ที่ได้เข้ามาจัดเทศกาลในครั้งนี้ โดยเฉพาะ
อบต. สมุนไพรค่ะ เพราะว่าวันนี้จะมีส้มตำลีลาและข้าวจี่ลีลา จะมีข้าวจี่อยู่ ข้าวจี่สมุนไพร
ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປັນໝາກຫີນສູງ ພະລານຫີນ
แล้วก็มันม่วง จะเป็นข้าวปลาร้าบ้านเราเองค่ะ แล้วก็จะมีอาหารพื้นบ้านด้วย มี ไม่ต้องเปิด อันนี้จะเป็นหนูนาที่เขาไป
ມັນຊິໃຫ້ເອົາ.
หลายโรงทานด้วยกันนะครับผม เมื่อเช้าก็มีโอกาสได้ไปเดินนะครับ เดินดูยังบริเวณซุ้มโรงทานนะครับ มีซุ้มอาหารนะครับ แต่ที่ขาดไม่ได้ก็คือซุ้มข้าวจี่นะครับ ซึ่งทุกท่านได้นำมาทำนะครับ หลายซุ้มมากๆ นะครับผม เห็นได้จากตั้งแต่ขบวนนะครับ เดินเข้า
ไปใช้บริการโรงทานของเราได้เลยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งข้าวจี่นะครับ ซึ่งบางท่านอาจจะยังไม่เคยชิมด้วยซ้ำว่าข้าวจี่เป็นอย่างไร รสชาติแบบใดนะครับ สามารถเข้าไปเยี่ยมชมแล้วก็ ครับ
ครับลำดับต่อไปนะครับ ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะครับ หัวหน้าส่วนราชการนะครับ แล้วก็ผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ได้ร่วมกัน
ผ่านกระบวนการเหมือนกับข้าวจี่ที่เราทาน ได้นะครับผม ซึ่งกิจกรรมของเราไม่ได้มีแค่วันนี้วันเดียวยังมีอีกในวันต่อไปนะครับ แล้วก็ในพื้นที่บริเวณแห่งนี้มีกิจกรรมอีกเยอะแยะมากมายให้ทุกท่านได้
แล้วก็ครับ นำมาประกอบเป็นข้าวจี่ใหญ่ในครั้งนี้นะครับ เป็นข้าวเหนียวใหม่นะครับ ที่ได้จากผลทางการ นะครับผมได้แสดงให้เห็นว่าถึงความสามัคคีความสมัครสมานความปรองดองของคนในพื้นที่
ครับผมข้าวจี่ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นข้าวจริงๆนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านใดไม่เชื่อสามารถแกะทานได้นะครับ
เออ ไม้ตะเคียนเด้
สุดยอดมากเลยนะครับ เรียบร้อยครับ อีกหนึ่งบูธนะครับ กับเทศบาลตำบลพูนพันครับ เข้าร่วมในบูธแรกแล้ว บูธต่อไปก็ต้องเข้าร่วมด้วยนะครับ